100 บาทลอตเตอรี่1ใบพระ1องค์
งานแบบไทยดำรงสืบไว้จิตใจพวกเราบุกดงลงห้วยขึ้นเขาตื่นแต่เช้าจะมาร่วมสุขสันต์เฮฮาที่ได้แสงสว่าง จะมาร่วมแรงร่วมใจ
เร็วๆนะครับใกล้จะหมดแล้ว
เป็นบุญเก่า
ให้เรานั้นรวมบุญใหม่เหมือนเพิ่มเติมไว้ ด้วยใจและกุศลล้นส่งรวมดำรงความดีความดีไว้มีค่า อย่าไปต้องทำเอา
ขอขอบคุณทุกท่านที่มา
แทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญและจงช่วยแบ่งเบา บรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวี ให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
กลองยาวร่วมบุญฝากไว้ด้วยนะคะ โชคชานการรถ
มาทันแล้ว โอ้ย
อันนี้ขายดีมากเลย
โอ้หลวงพ่อขายเพลินเลยนะ เหมือนเป็นบุญเก่า ให้เรานั้นรวมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้ด้วยใจและกุศลล้นส่งรวมดำรงความดีความดีไม่มีขาย อย่าไปต้องทำเอา ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญและจะช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
ขอบพระคุณค่ะกลองยาวร่วมบุญนะคะ
สวัสดีครับวิทย์ครับ
มาทันเวลาพอดีเลยนะพี่
โอ้โหนายเอกก็บอกว่าคุณชุติมากำลังจะขึ้นเวทีเอ๊
ค่ะ
ได้ยินเสียง
ฮะ
ดนตรีขึ้นรู้เลยว่าเป็นเพลงของอัลบั้มพวกเรา
ใช่ กลองยาวร่วมบุญ
ก็เลยรีบขึ้นมาไม่ต้องเชิญหรอก
ค่ะ
นะครับ